อันนมยังสัพพติธานคาทาโยพันหามาเสงบุญญาสิธานิกาตาสยานัญญานิกาตานิเมเตสัญจาภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้าได้ทำในบัทนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยปิยาคุณาวันตาจะไม่หังมาตาบิตาทะโย ο, ทิธาเมจาปยาทิทาวาอันเยมาจตตเวริโนยคือจะเป็นสัตว์เราใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์ราวอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาติทันติโรกัสสมิงเตปุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจัจตุโอการาสังสารตาภาวะภเวสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกรเนิดทั้งสี่ มีขันห้าขันมีขันขันเดียวมีขันสี่ขันกำลังท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยพบใหญ่ก็ดียาตังเยปาิน,านันอเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับประชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเกิดส่วนสัตว์เหล่าใดย,ยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ไม,ไม่อยากทินานาณุญญาณังอนุโมทนาเหตุนุสัพเพสาาัตตาสัทธาวนตัวเวราสุขชีวิโน เทมาปัตตนจะปะปนตุเตสาสะสิชะตังสุภาเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งร้ายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจองถึงบทอันกเกมกล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด